กบยาง CNN CNN แผงฤทธิ์ โอ้ ตัวเล็กตัวน้อย โอ้ เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว เห็นหน้าตาหน่อย CNN ครับ กบยาง เมียโทรตาม จากโคกซิโร่นะครับ ลม กัดครับ โอ้ย ซีโร่ครับไม้ เดี๋ยวตรงนี้เลย ว้าปลาบิน กบยางซีโร่ CNN เมียโทรตามยามตกปลา ดูครับ นี่ครับ แดดส่องหน่อยแดดส่องหน่อย กบยางซีโร่ครับ กบยาง CNN ขาดครับ ขาดครับ เอาไปกินแล้วครับ CNN ขาดไหนเนี่ย โอ้โห ขาดกิบ เรียบร้อย โอ้โห CNN ยามเย็น เมียโทรตามยามตกปลา กบยางน้องใหม่มาแรง กัดครับ กัด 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 ตามกัด แหม ตัวเล็กไป ไอ้หนู ตามพองมา ซ้ำไหม ซ้ำไหม กัดดีจริงๆ เฮ้ย กัด โอ้ ตรงไหนก็กัด สองไม้ซ้อนครับ ตีสองไม้ กัดสองไม้ ไม่โดน ให้โอกาสแก้ตัวไอ้หนู ไม่แก้ละ กัดครับ กระโดดเลย กระโดดเลย มาแล้ว หลุดไปหลุด โอ้ ทุลักทุเล นี่ มาอีกแล้ว CNN เต็มปากเต็มคำ มีไซส์สวยๆนะครับ ปลาคลองนี้ แจ๋ว ดูกัน ยังไงล่ะพี่น้อง ดูก่อนท่านผู้ชม กินอะไร กินอะไรขอดูหน่อย แง้มขึ้นมาดู โอ้ กิน CNN กบยางเมียโทรตามนะครับ แบรนด์ของนโคก สวยงามครับ โอ้ยไอตัวน้อยเอาก่อนอีกแล้วโอ้โห เอาแล้วครับ CNN ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ แหม กำลังตื้อตัวใหญ่นะครับ ไล่ตามมา เรียบร้อยครับ เต็มปากเต็มคำ ปลาบินครับเห็นไหมครับปลาบิน CNN ปลาบิน กบยาง CNN ทำให้ปลาบินได้ CNN กบยางเมียโทรตามนะครับโอ้โหดู เต็มปากเต็มคำ สุดยอด แก้ว เอาเรียบร้อย